พี่อู๊ด ต่อไปเนี่ยถ้าเราต้องอยู่ไกลกันอ่ะพี่ต้องดูแลตัวเองดีๆนะเว้ย และไอ้หนังโป๊ที่พี่ยืมผมไปไม่ต้องคืนเก็บไว้เป็นที่ระทึก
มึงทำงานกับกูมาตั้งกี่ปีมึงรู้ไหม แล้วอยู่ๆมึงมาออกแบบนี้กูใจหายนะเว้ย ถ้ามึงคิดถึงพวกเรามึงสามารถแวะมาได้ตลอดเวลาเข้าใจไหม โชคดีเพื่อน
กูรักพวกมึงนะครับพี่น้องครับ กูจะจดจำพวกมึงไปตลอดชีวิตครับพี่น้องครับ
โอ้ย มาหาพวกหนูได้เนาะลงฟองน้ำด้วย
ผมไม่หัวฟองน้ำ
โชคดีนะพี่อู๊ด
หัวมึงก็แนบเลย
อืม
บอลไม่แตกต่าง
พี่โอ๊ตโชคดีนะ
ขอบคุณทุกคนนะครับพี่น้องครับ คิดว่า ผมก็จะไปหาอะไรทำที่ต่างจังหวัด เพื่อจะมีอะไรดีขึ้นไอ้พวกบ้า มันยังไม่โดนไล่ออกพี่น้องครับ